นี่เราจะเก็บบรรยากาศ
เพชรพันล้านกันละมัง โอเคครับนะ
ในงานช้างเป็นต่อ EP ที่2นะคะ
ตอนนี้
เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศด้านนี้แล้วก็จะไปด้านนอกนะคะว่ามี
นักกีฬาทั้ง สี่เชือกห้าเชือก สี่เชือกนะครับอีกสองเชือกนะครับเป็น
อะไรกันบ้าง
ว่าถื
อันนี้ก็บริเวณสนามช้างก็จะ
อเส้นชัยให้ด้วยนะครับ เซตก่อนนะครับตอนนี้
ซ้อมกันนะคะ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมหรือยัง
ภาพ
พร้อมแล
การกีฬาให้ชมกันนะคะเดี๋ยวเราจะมา
้ว ยังไม่มี
ในวันซ้อมจริงนะคะ
เพชรพันล้านยกก่อนครับชนะแล้วไปแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกะละมัง เอายังไง เอาโอ้โหอุ้มบุญเพชรพันล้านอุ้มบุญใช้หางเก็บไม่ใช่หางลูกไม่ใช่ห่วงลูกโอเคห่วงเพชรพันล้าน
ช้างเก็บของนะคะ
เอาไป เอาไปโหลดเอาทางนู้นเลยยังไงครับเป็นราชตะ ราชตะไม่หยุดครับ กระโดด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 กีฬาทั้งสองทีมแล้วผู้ลงกันไปหมดเลยครับตอนนี้ครับไม่รู้จับไปใครไม่รู้ เอาโยนทิ้งก็มี เอาไว้ยังไงทางนี้ สุดท้ายหมายสุดท้าย เอาวันนี้ยังเล่นกันอยู่ครับเอาไป อันนี้ไม่รับ ไปเลย แบบนี้ต้องมีเสมอ
ค่ะอันนี้คือช้างที่มาอยู่ ใน ช้างนะคะการแสดงช้างนะคะ อันนี้จะเป็น ชุดหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะคะคือ หญ้า
กรรมการ
นี่ก็จะมีอาหารนะคะให้กับช้างนะคะ
ที่ท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เป็นกรรมการล่องหนนะครับตอนนี้ทั้งสามท่านนะครับ เข้าไป กลาง สนามแล้วนะครับ
ทีนี้
เรียบร้อย
ช้างอยู่แถวนี้เหรอ ไม่รู้ว่าช้าง กลุ่มนั้นเราถ่ายมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายกลุ่มนี้ ชมช้างนะคะวันนี้ ช้างเขาจะชอบเล่นทราย นะคะ มันก็จะมีช้างมาอยู่นะคะฝั่งนี้ ช้างมาก็เตรียมอาหารมาด้วยนะคะ FC ก็จะขายพวก ค่ะช้างก็พักอยู่สองที่นะคะ อยู่ค่ายทหารกับที่กับแถวนี้นะคะ นี่นะคะ
แต่ดู นะครับ ของบริษัทครับติด
ก็มีแฟนคลับ FC มาเยอะนะคะ
น้องทองแท้ครับ
มาให้ของขวัญ
จากเล่นปิงนะครับตอนนี้มาช่วยทุกอีกแล้วจุ๊บช่วยด้วย
ให้อาหาร
ยิง มาแล้วน้อง บอล น้องบอลจะบอก
นี่ก็เป็นพังไพบูลย์นะคะตอนนี้เอา
ไม่มี หน้าประตูแล้วกันครับ
มีหญ้ามาให้ด้วย
หาซ้อมนะครับท่านผู้เกียรติท่านครับ ซ้อมก็มันขนาดนี้
รองรับ
แล้วถ้าวันจริงนะครับจะมันแล้วก็สนุกขนาดไหนนะครับในหน้าประตู
น้องช้าง อันนี้ซุ้มพังอุ้มบุญนะคะ ก็มาเรามาเช็คอินถ่ายรูปได้นะคะตรงนี้สวัสดีค่ะ ให้แม่ขอถ่ายรูปน้ำในได้ลูกจักคลิปหนึ่งเผยแผ่ ค่ะแม่ก็ส่อง YouTube เพื่อกัน จ้ะอันนี้ซุ้มพังอุ้มบุญใช่ไหมคะพักอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มีคุณยายบัวลอย มีน้องป๋อมแปม มีใบหยกถุงเงินมีค่ะ
เหรอคะ
มี คือแบบเวลาเขาลงฉากไหมคะเขาก็สิมาร่วมโตกันแล้วเขาก็สิไปลงฉาก
อ๋อ หนูพักอยู่นี่บ่ลูกหนูสร้างหยัง
ค่ะ ของ สร้างของหนูไอ้ ทางใบเฟิร์นค่ะ
พังใบเฟิร์น นี่หรอ อันนี้นะคะก็จะมาเข้าฉากอยู่ตรงนี้หนูพักอยู่ที่ไหนคะ
นี่แหละค่ะอยู่ตรงนี้แหละนี่
อยู่พักอยู่ตรงนี้บ่
ใช่ค่ะ
แมนค่ายบ่ค่ะ
บอค่ะหนูพักอยู่ข้างในค่ะ
หนูพักอยู่ข้างใน
จ้ะ
น้องก็พักอยู่ข้างในอันนี้เจ้าของช่องอะไรคะเดี๋ยวจะได้
ทางใบเฟิร์นค่ะ
ทางใบเฟิร์นนะคะมีผู้ติดตาม ช้างในงานช้างก็เลยมา พังใบเฟิร์นนะคะได้แสดงกับเขาไหมลูก
ลงอยู่ค่ะ
ลงอยู่ใช่ไหมอ๋ออันนี้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะเชิญ
อ้วนๆนี่ใช่ไหม
อันนั้นน้องอุ้มบุญค่ะอ้วนๆของหนูจะเป็นเชือกนี้
น้องอุ้มบุญอ๋อนี่น้องใบเฟิร์น นะคะ อันนี้น้องใบเฟิร์นนะคะพังใบเฟิร์นนะคะเพื่อนนี่ ชุดแดงนี้พังอะไรคะ คุณยายบัวลอยสวยจังเลย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะใส่ชุดสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศสัก 5-6 นาทีนะคะเพื่อนให้มาดูว่าช้างพักอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเวลาแสดงเสร็จก็จะมาเข้าซุ้มนี้นะคะที ก็มาเช็คอินถ่ายรูปได้น้องอุ้มบุญน่ารักนะคะเนี่ย กี่ขวบแล้วคะ
อุ้มบุญ อุ้มบุญจักขวบค่ะ แล้วมูหูแล้ว
บ่
สิงหา
บ่ฮู้
น่าจะประมาณ
บ่ค่ะ
ลุงอูดลุงอูดอุ้มบุญจักขวบ
ใหญ่เนาะ
เฮ้ยอูด จะปีแล้ว
แล้วมีลูกจักเทื่อยัง
ค่ะอันนี้ยังน้อยอยู่ค่ะ
ยังน้อยคือโตใหญ่แท้
5 ปีแล้วค่ะ
15 ปีกว่า อ๋อ อ้วนตุกๆอยู่เนาะเพิ่นเลี้ยงดีเพิ่นนะคะ
พูดอะไรไม่ไฟงามเนาะ
สวยมากเลยนะคะ ตัวน้อยได้เนาะอุ้มบุญเนาะแม่นบ่นะ อ๋อนะคะอุ้มบุญ เคยเห็นเพิ่นในโทรในนี่อยู่เคยเห็นไหม อันนี้นะคะเพื่อน FC เราพามาดูกลุ่มช้างนะคะ ที่มาพักอยู่ด้านในนะคะ ปีนี้เราไม่ได้พาไปที่ ค่ายนะคะ ก็มาเก็บบรรยากาศแถวนี้ให้ชมกันนะคะ ก็จะมีหลายเชือก มาพักอยู่ จุดนี้นะคะ เยอะนะคะ
กูว่านี่เรากินข้าวก่อน
นะคะ ป๊บนะคะนู น่ารักมากเลยนะคะเพิ่นก็เอาช้างมาเมียก็เหมือนพวกเรานะคะ เลี้ยงช้างเหมือนเลี้ยงลูกเราเลยนะคะ ดูแลเอาใจใส่เขา นะคะ นี่นะคะ อันนี้พี่พายอะไรคะ สวัสดีครับ
ค่ะพันสตางค์
พายสตางค์ สวัสดีครับโหรูปหล่อมากเลยพายสตางค์ ในแบบของเรานะนี่เราจำพายสตางค์ไว้ได้เขา เนี่ยช้างที่หล่อที่สุดตอนที่เขาแต่งตัวไปงานแห่กีฬานะเพื่อนหล่อมากเลยนะคะ คุณสตางค์เขาไม่ได้แต่งตัวเขาก็ยังหล่อขนาดนี้เลย เชื่องมากนะน้องสตางค์เขาเชื่องมาก อันนี้คือพายสตางค์นะคะเพื่อนๆที่เราเก็บบรรยากาศให้ชมกัน แล้วเราจะเก็บช็อตไปด้วยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ตรงนี้นะคะจุดช้างหลายเชือกนะคะ มารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านจะคงจะถูกใจในคลิปของเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เราต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไป ชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ